ขอเจริญพรโยมญาติโยมทุกท่าน ที่ บำเพ็ญประโยชน์ แก่ตน ประโยชน์ตนก็เป็นประโยชน์เบื้องต้น ก่อนที่เราจะไปทำประโยชน์แก่ผู้อื่น เราก็ต้องมีต้นทุน ประโยชน์ที่ตนพึงจะต้อง ทำให้เกิดมีขึ้น ก็เป็นเรื่องของ การมีชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตที่สมบูรณ์ก็เป็น ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วย พลัง ความสดใหม่ ชีวิตนั่นแปลว่าเป็น เป็นก็คือ ยังสดอยู่ยังใหม่อยู่ ยังไม่ตายนั่นเอง ส่วนชีวิตที่สมบูรณ์ในทาง ความคิดความเชื่อของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ชีวิตที่สมบูรณ์ในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการทำชีวิตให้ มีคุณค่า มี ความสุข เป็นชีวิตที่ปราศจาก ปัญหา หรือความทุกข์นั่นเอง ปัญหาของ มนุษย์นี่มันก็เริ่มต้น จากความไม่รู้ ไม่เข้าใจธรรมชาติ ของชีวิต หรือว่าของตัวเอง พอไม่เข้าใจก็ ปฏิบัติต่อชีวิต ลองผิดลองถูก ก็กว่าจะมาถึง พวกเราก็มีการลองผิดลองถูกมามากมาย 2,500 ปีก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ลองผิดลองถูก บำเพ็ญทุกขกิริยา ใช้เวลาหลายปี จนกระทั่งพระองค์ได้ตระหนัก จากประสบการณ์จากการภาคเพียรพยายาม มามากมาย ถ้าว่าโดยภพชาติก็ นับไม่ถ้วน แต่ในพระชนชีพที่ เสวยพระชาติเป็น เจ้าชายสิทธัตถะก็บำเพ็ญ ทุกขกิริยา ทนทุกข์ทรมาน มาไม่น้อย เรียกว่าลองผิด แล้วก็จนกระทั่ง พระองค์ ทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองว่า ชีวิตที่สมบูรณ์คือชีวิตที่ไม่มีปัญหา จะต้อง ประพฤติปฏิบัติอย่างไรจึงจะได้ชีวิตแบบนั้นมา ความสะดวกสบายในพระราชวัง ความสมบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยโภคทรัพย์ ด้วย ลาภยศ สรรเสริญ ไม่ได้ทำให้ชีวิตนั้นสมบูรณ์ได้เต็มที่ จนกระทั่งพระองค์ค้นพบสัจธรรมคือความจริงอันประเสริฐ แล้วก็ได้รับผล จากการลงมือประพฤติปฏิบัติ พระองค์ตรัสรู้แล้วก็แบ่งปัน ความรู้นี้ ทีนี้ความรู้นี้มันก็อธิบายกันมากมาย พระเจ้าก็ใช้วิธีแสดง แก่บุคคลแตกต่างกันออกไป เราจะมีคำสอนที่บันทึกเอาไว้จดจำกันเอาไว้ ในพระไตรปิฎกมากมาย ท่านนับรวมได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็มีวิธีการนับแตกต่างกันออกไปที่ท่านได้แสดงไว้ แต่ว่าสาระสำคัญจริงๆก็อย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ว่าก็ เทียบกับใบไม้แล้วก็แค่ใบไม้กำมือเดียว กำมือเดียวก็คือเรื่องของอริยสัจนี่แหละ ทีนี้ในการเอามาปฏิบัติพัฒนาชีวิต ถ้าจะทำให้มัน ง่ายขึ้น แผนภาพหนึ่งที่ เราควรจะมีอยู่ในจิตในใจ ก็คือว่า ความเป็นไปในชีวิตของเราเนี่ยเราอาศัย เราเสพเสวยโลกคือเกี่ยวข้องกับโลกเนี่ย ก็ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจที่มัน ผุดมีขึ้นจากประสบการณ์ อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายในการเกี่ยวข้องกับโลก ภาษาพระท่านเรียกอายตนะคือช่องทาง ประตู ที่จะไป มองเห็นโลกได้ยินเสียงจากโลก ได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัส การรับรู้นี้ก็ เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลาโยมนั่งอยู่ตรงนี้โยมก็รับรู้ทางหูได้ยินเสียง ผิวกายก็ได้ลมอ่อนๆพัดผ่าน ถ้าลืมตาก็เห็น ท่ามกลางความมืดก็ยังมีภาพลางๆปรากฏในการรับรู้มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะชีวิตมันประกอบไปด้วยอายตนะเหล่านี้ เมื่อรับรู้ทางตาก็ดีทางหูก็ดีทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจก็ดี รับรู้การรับรู้เนี่ยอาศัย องค์ประกอบอย่างน้อย3ส่วนด้วยกัน คือรูปที่มัน เป็นรูปภายนอก เสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็คือ วัตถุภายนอก มากระทบกับ วัตถุภายในรูปภายในก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เอาว่าโดยละเอียดก็คือก็ประสาทตาประสาทหู เส้นประสาทที่ตาเส้นประสาทที่หู ที่จมูกที่ลิ้นที่กาย แล้วก็ใจ มันก็เป็นอย่างนั้นหมายความว่ารูปกระทบ กับประสาทตา เรารับรู้ได้ก็อาศัยนามธรรมที่เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณ มีหน้าที่รู้ รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกาย รับรู้ อาศัยการรับรู้นี้เกิดขึ้น มีผัสสะเกิดขึ้น คือตากระทบ ขออภัยรูปกระทบตา วิญญาณก็ปรากฏเกิดการรับรู้ ท่านเรียก ปรากฏการณ์นี้ว่าผัสสะ ก็คือมีการกระทบกันนั่นเองก็เกิดการรับรู้เกิดขึ้น ไอ้รูปที่กระทบตาเนี่ยก็จัดว่าเป็นรูปทั้งหมด เสียงที่กระทบหูนี่ก็จัดว่าเป็นรูป เป็นส่วนของรูปธรรม รูปธรรมภายนอกรูปธรรมภายในเนื้อในตัวเรากระทบกัน อาศัยวิญญาณคือการรับรู้ซึ่งเป็นนามธรรม ก็เกิดการรับรู้ไอ้การรับรู้นี่ก็เป็น นามธรรม แต่สิ่งที่ถูกรู้นี่เป็นรูปธรรม แต่การรับรู้เป็นนามธรรม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราก็ พอเข้าใจได้ว่าการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอย่างไร ก็ให้เข้าใจว่าในการรับรู้เกิดขึ้นเพราะอาศัยการกระทบกันที่เรียกว่าผัสสะ แต่โยมสังเกตไหมว่าในชีวิตเราเวลาตาเราเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสเนี่ย มันมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจเราด้วย สิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือความรู้สึก ความรู้สึก อาจจะรู้สึกเฉยๆรู้สึกสบายๆรู้สึกไม่สบาย ไม่อยากดูหรืออยากดูขึ้นมา ไอ้ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นก่อนไอ้ความอยากดูไม่อยากดู มันรู้สึก ไอ้ตรงนี้มันไวมาก ส่วนนี้เรียกว่าเวทนาเวทนา ความรู้สึกเนี่ยคือเวทนา แต่ความรู้สึกเนี่ยถ้าเราไม่เท่าทัน ไม่สังเกต มันจะพาเราไป ในทิศทางที่จะ คุ้นชิน คือถ้ามัน รู้สึกดี รู้สึกดีรู้สึกสบาย มันก็จะ พาเราไปอยาก จะรับรู้สิ่งนั้นอีกอยากจะเห็นสิ่งนั้นอีกอยากจะได้ยินสิ่งนั้นอีกอยากจะได้กลิ่นสิ่งนั้นอีกอยากจะได้ลิ้มรสสิ่งนั้นอีก มันทำให้เราเกิดความ อยากได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้ารูปนั้นที่เรารับรู้เสียงที่เรารับรู้ กลิ่นที่เรารับรู้ รสที่เรารับรู้สัมผัสที่เรารับรู้ มันไม่สบายไม่ดี เราก็อยากจะผลักไส มันก็เป็นความอยากชนิดหนึ่งคืออยากจะพ้นไป จากการเห็นนั้นการได้ยินนั้นการได้กลิ่นการได้ลิ้มรสการได้สัมผัสนั้น การได้นึกคิด สิ่งนั้น อันนี้เขาเรียกว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ อยู่เสมอๆมันจะมีความรู้สึกปรากฏขึ้นและความรู้สึกนี้แหละก็จะผลักไสเราให้ เป็นไปต่างๆถ้าเรา ไม่มี ความรู้ความเข้าใจเราก็จะให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในแง่มุมที่ว่า ก็เป็นไป ตามที่ ความรู้สึกมันผลักไสเรา ผลักไสให้เราแสวงหา อยากได้มาเสพเสวยอยู่มากๆอันนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม จะนำไปสู่ปัญหา ของมนุษย์ในชีวิตที่มันพึงใจสุขสบาย ก็กลายเป็นชีวิตที่มีปัญหา พอได้มาสมอยากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้อีกก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย นำไปสู่การกระทำต่างๆแสวงหามาคิดค้นวิธีที่จะได้มาให้มากที่สุด เร็วที่สุด ก็เป็นปัญหาแก่ชีวิตมนุษย์เมื่อไม่ได้มาสิ่งที่อยากได้ไม่ได้มาก็ทำความทนทรมานแก่ชีวิตบีบคั้นชีวิต ส่วนที่ไม่อยากได้ดันได้มา ก็บีบคั้นทำให้ชีวิตทนทรมานเป็นปัญหาแก่ชีวิตเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันความรู้สึกเมื่อ ได้รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว มี สติ ใคร่ครวญพิจารณาเขาเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการ เรามาเห็นภาพนี้ดีๆนะ นึกถึงภาพว่าเรามีการรับรู้เกิดขึ้นมีความรู้สึก เมื่อมีความรู้สึกถ้ารู้เท่าทันความรู้สึก มีสองทางทางที่หนึ่งก็คือให้ความรู้สึกนั้นมันขับเคลื่อนเราไป ก็จะนำไปสู่ความอยากได้ไม่อยากได้ อยากเป็นไม่อยากเป็น ชอบใจไม่ชอบใจ แล้วก็ผลักให้เราไปลงมือกระทำคิดพูดอะไรต่างๆซึ่ง การไหลไปตามกระแสของความรู้สึกเนี่ย ก็จะนำไปสู่ปัญหาแก่ชีวิต แต่ถ้าเรามีสติ เมื่อความรู้สึกมันปรากฏมีขึ้นไม่ว่าจะดีจะร้าย จะสบายไม่สบายจะน่าพอใจไม่น่าพอใจรู้เท่าทัน เพราะความรู้สึกนี้ก็มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้น ใช้ โยนิโสมนสิการ ในการใคร่ครวญพิจารณา ด้วยสติด้วยปัญญาด้วย ความรู้ที่สะสมมา ใช้สติปัญญาในการใคร่ครวญพิจารณาก็ทำให้เกิดปัญญา ปัญญารู้เข้าใจว่าจะต้องปฏิบัติต่อ และความรู้สึกนี้อย่างไร ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็ไม่ดิ้นรน ไปตามกระแสของ ความรู้สึกแต่ว่าก็จะประพฤติปฏิบัติกระทำไปด้วยสติปัญญาอันนี้จะนำพาไปสู่ชีวิตที่ไม่มีปัญหานำพาไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ ทีนี้ไอ้เรื่องของการโยนิโสมนสิการทำให้เกิดปัญญาก็คือ ปัญญาชนิดที่จะมองเห็นปรากฏการณ์นั้นตรงตามความเป็นจริงตรงสภาวะของมัน ว่าเวทนาหรือความรู้สึกนั้นมันปรากฏมีขึ้นเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของชีวิต ตากระทบรูป เกิดการรับรู้ มันก็ต้องเกิด การกระทบกันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเกิดเวทนาคือความรู้สึกเป็นธรรมดามันเป็นวงจรของ ชีวิตจิตใจ ของมนุษย์ของสรรพสัตว์ เมื่อมีการกระทบทาง ตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจเสียแล้วก็มีเวทนาเกิดขึ้น ไอ้เวทนานี้ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เวทนาที่ดีเวทนาที่ไม่ดีสุขทุกข์ปรากฏมีขึ้นเฉยๆเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นปกติของ การรับรู้ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้สึก เราเท่าทันความรู้สึกไม่ให้ความรู้สึกนั้นเป็นไป ผลักไสเราไปตามอำนาจของมันแต่เราจะใช้สติปัญญาให้ควรพิจารณาว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้รับรู้มานั้น เกิดขึ้นเป็นไปอย่างไรมีธรรมชาติอย่างไรมีสภาวะอย่างไร แม้แต่ตัวความรู้สึกเองมันมีสภาวะอย่างไรมันมีธรรมชาติอย่างไร สังเกตความ เป็นธรรมชาติของมันความเป็นธรรมดาของมัน เราก็รู้ว่าเวทนาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุตามปัจจัย ความชอบปรากฏเพียงชั่วครู่หนึ่งความไม่ชอบความ รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกสบายไม่สบายมันปรากฏขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเพียงครู่หนึ่งแล้วมันก็เสื่อมสลายไป ถ้าเราเฝ้าสังเกตมันก็มีธรรมชาติอย่างนั้น นี้แผนภาพที่อยู่อยากจะให้อยู่ในใจญาติโยมก็คือเห็นว่าเมื่อมีการรับรู้มีการผัสสะ เกิดขึ้นแล้วเกิดการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นการได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัส อะไรก็ตาม ปรากฏขึ้นแล้วให้เท่าทันความรู้สึก ความรู้สึกที่ปรากฏมีขึ้น จะสบายไม่สบายจะสุขจะทุกข์จะเรียกชื่อไม่ออกว่ามันคืออะไรก็ตาม ก็เพียงแต่สังเกตแล้วเฝ้าดูความรู้สึกที่มันปรากฏขึ้น ถ้ามันผลักไสให้เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องรีบเอาสติปัญญามาใคร่ครวญพิจารณา ด้วยปัญญาชุดนี้รู้เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นธรรมดาอย่างนั้น ความคิดความอ่านที่จะนำพาเราไปสู่ความ ดิ้นรนขวนขวายเพื่อมาเสพเสวย เพื่อมาตอบสนองความรู้สึกที่ชอบใจหรือผลักไสความรู้สึกที่ไม่ชอบใจมันก็จะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นการกระทำ ที่ถูกต้องตรงตามเหตุตามปัจจัยให้ผลตามที่ ควรจะเป็นอย่างเหมาะสม ไอ้อย่างแรกที่บอกว่า เวทนามันผลักไสเราไปมันก็พาเราไปสู่ตัณหา คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ทางกามบ้างทางการ ทางอารมณ์บ้างทาง นามธรรมบ้าง อยากได้ รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสที่สบายอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันเวทนานั้นมันเป็นเวทนาที่ทำให้เป็นทุกข์ ก็จะผลักไสจากจะเอาออกอยากจะขจัดมันให้หมดไป อันนี้ก็คือ เมื่อเกิดเวทนาขึ้นแล้วก็ตกอยู่ในอำนาจของตัณหา แต่ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการก็จะเปลี่ยนตัณหาเป็นฉันทะ เปลี่ยนเป็นฉันทะคือความปรารถนาเหมือนกันแต่เป็นความปรารถนาที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความงอกงามไม่นำพาชีวิตไปสู่ปัญหา ไปสู่ความถูกต้อง ทำกิจหน้าที่การงานได้สำเร็จลุล่วงไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกปรากฏมีขึ้นในชีวิตเรา ก็ต้องมีสติรู้เท่าทัน ลองดูไอ้สิ่งที่กำลังจะทำไปทำไปด้วยอำนาจของตัณหาคือความอยากเพื่อจะเสพเสวยความรู้สึกหรือว่าเป็นไปด้วยสติปัญญาเห็นประโยชน์เห็นคุณเห็นโทษของสิ่งที่กำลังจะลงมือทำกำลังพูดกำลังคิด ในวงจร ของ ปฏิจจสมุปบาทที่จะนำพาไปสู่ความทุกข์เนี่ยถ้าเราแบบสั้นๆก็เกิดขึ้นแบบนี้ รับรู้รู้เท่าทันความรู้สึกแล้วก็ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต วงจรปฏิจจสมุปบาทที่จะพา เราไปสู่ความทุกข์ก็จะหมดไป ด้วยอาศัยสติปัญญาในการดำเนินชีวิตเมื่อ เกิด การกระทบขึ้นและเกิดความรู้สึกเท่าทันความรู้สึก นี้การที่เรารู้เท่าทันแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเกิดความปรารถนาบอกว่าเอ๊ะแล้วมีความรู้สึกแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่ เมื่อใครควรพิจารณาแล้วรู้ว่าควรจะทำอะไรก็ทำไปด้วยสติปัญญา ด้วยความปรารถนาที่จะทำสิ่งนั้นให้มันสมบูรณ์ดีงาม ไอ้ความปรารถนาหรือความอยากชนิดนี้ไม่ใช่ตัณหาแต่เป็นฉันทะ นั่นก็ต้องรู้จักความอยากสองชนิดนี้ให้ดี ภาษาพระท่านใช้คำว่าปรารถนาหรือความปรารถนา หรือความต้องการเราเรียกให้เป็นภาษาบ้านๆก็อยาก อย่างที่หนึ่งอยากเพื่อที่จะมา ตอบสนองความรู้สึกบำรุงบำเรอ เวทนานั่นแหละ พอเรารู้สึกสบายมีความสุขก็อยากจะได้สิ่งนั้นมา มากเข้ามากเข้าในขณะที่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันสภาวะที่มันสบาย ก็อย่าไปเผลอโอ้อยากได้มัน อยากได้สภาวะสบายสบายแบบนี้อีกอยากได้สุขแบบนี้อีกอยากได้สงบแบบนี้อีก ความอยากได้เพื่อมาเสพเสวย ตอบสนองความรู้สึกอันนี้เป็นตัณหา แต่ถ้าความปรารถนานั้นเป็นไปเพื่อที่จะให้สภาวะของชีวิตนี้ มันสมดุลในแบบที่มันควรจะเป็น ก็คือว่าเมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้น ผลก็จะปรากฏอย่างนี้อย่างนี้ เขาเรียกว่ามีความปรารถนาที่ตรงกับผล คือรู้ว่า เราจะได้สภาวะที่ดีงามได้ก็เกิดขึ้นจากการลงมือกระทำอันนี้เป็นฉันทะ ไม่ใช่ตัณหา ถ้าอยากจะได้แต่ผล แต่ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะต้องทำเหตุอย่างไร เพียงเพื่อต้องการให้ความรู้สึกนั้นมันเป็นไปอย่างที่เราต้องการ คือรู้สึกสบายรู้สึกดี อย่างนี้มีแนวโน้มเป็นตัณหา แต่ถ้ามีความปรารถนาที่จะสร้างสรรเหตุปัจจัยเพื่อให้ชีวิตนี้มันได้รับผลดี มันมีคุณภาพดีมันมีสภาวะที่ดี ความปรารถนานี้เป็นฉันทะ เหมือนจะเป็นความอยากเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อยากเสพแต่ผลอยากเสพแต่ผลที่อยากเสพมันเป็นตัณหา แต่อยากทำให้มันเกิดผลดีงามนี่เป็นฉันทะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งการลงมือกระทำที่เรียกว่ากรรมวาทะ หรือกรรมวาที เป็นศาสนาแห่งการภาคเพียรพยายามทำด้วยตนเองเรียกว่าวิริยะวาทะหรือวิริยะวาที ไม่ใช่ศาสนารอผลดลบันดาล เพราะฉะนั้นความปรารถนาจะเกิดจะสำเร็จนะ ได้ก็ด้วยการลงมือกระทำไม่ใช่ด้วยการอ้อนวอนขอ อยากได้ไอ้ความอยากชนิดที่อยากจะได้ผลอยากจะได้ผล เพื่อ ตอบสนองความรู้สึกนี้มีแนวโน้มเป็นตัณหา แต่ถ้าปรารถนาให้มีสภาวะที่ดีงาม นะ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยด้วยการลงมือกระทำมีฉันทะมีความปรารถนาที่จะกระทำให้ชีวิตนี้มันดีขึ้น เราจึงปฏิบัติ ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงพร่ำสอนอย่างนี้เป็นฉันทะ ก็ต้องอาศัยฉันทะนี่แหละมาทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นไม่ใช่ตัณหา เพราะฉะนั้น จึงเตือนญาติโยมเสมอว่าเวลาที่ความสุขมันปรากฏมีขึ้นจากการปฏิบัติ เรามีสิทธิ์ที่จะเสพเสวยความรู้สึกดีๆความสบายนั้นได้ แต่ต้องเท่าทัน ว่าความรู้สึกสบายหรือความรู้สึกดีๆที่ปรากฏมีขึ้นในขณะปฏิบัตินั้นเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์เหตุปัจจัย ไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆนั้นเมื่อปรารถนาจะให้สภาวะดีงามมันเกิดขึ้นอยู่กับเรา อยู่เสมอๆก็ต้องสร้างเหตุ สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้มันเกิดขึ้น การดำเนินชีวิตที่ประกอบไปด้วยความรู้ความเข้าใจชนิดนี้แหละ ก็จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่สงบงามขึ้น ปัญหาก็เบาบางลง จะไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ต้องสังเกตกลับมาที่เนื้อที่ตัวก่อนว่าขณะนี้รู้สึกอย่างไร เท่าทันความรู้สึกของตัวเองก่อน สิ่งที่กำลังจะคิดต่อไปกำลังทำต่อไปมันทำไปด้วยสติปัญญาหรือทำไปด้วยการขับเคลื่อนของ ความรู้สึก รู้สึกไม่พอใจก็เลยอยากจะระบาย ไม่พอใจใครก็อยากจะบ่น